สวัสดีครับผม นัยซ่าพาม่วนนะครับอุ้ยหน้าทำไมเป็นกาดจังวะเนี่ย
นั่นจะแจ้งไง
นี่เรากำลังจะเดินทางไปไหนครับอ่ะ
ฮะ
เดินทางไปไหนวันนี้
ไม่รู้
เอาไม่รู้อ้าวเหี้ยคนขับยังไม่รู้เลย อันนี้เราจะไป
ฮะ
เมืองเลยกันนะครับ นี่ทีมงานครับเตรียมของอยู่ เดี๋ยวเราติดตามครับเราจะไปทำอะไรที่เมืองเลย
เลยก็แค่ปากซอย
เลยก็แค่ปากซอยครับเลยนะครับไม่ใช่ปากเซนะครับ เลยปากชมครับ นี่ติ๊กลินเลียครับ <laughs> โอเคครับติดตามครับ
เลียดีเลียดีเลียเด่นเน้นเลีย
เฮ้ย นะครับตอนนี้ก็แวะกินข้าวกันนะครับ เช็ครถเช็คเรือ ตอนนี้เพิ่งถึงสีเทพครับอีกนานครับ เติมได้ทองก่อนครับมากินข้าวครับ พักรถกันอยู่นะครับช่วงนี้ สีเทพปตท.สีเทพ
ตาย
ป่านนี้
นี่อยู่เขาบอกเรื่องค่ำนะโอเคกูเปิดไม่ได้
เขาล็อกเขาไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้
จะซื้อขาไก่ไง
คนขายเขาไปเข้าห้องน้ำ
เมียกูตายห่ามแล้วนอนไปแล้ว ยาวแล้วใครขึ้นไปแล้วกันนะ ยาวแล้วขากลับไปขึ้นทางนั้นก็ได้ เดี๋ยวรอมันตื่นก่อนค่อยตอนไหนมันขึ้นไปจะได้ไม่ต้องนั่งเบียดกัน
เบียดอะไรห่างกันตั้งเยอะ
เก็บตังค์เดี๋ยวเก็บตังค์เลยนะเก็บตังค์เดี๋ยวรอเก็บตังค์เลย
นี่เจ้าจะตังค์นี่โอ้ร้ายกาจมากเลย
รอเก็บตังค์เลย
เออ
จ่ายบ้าเลยอ่ะไม่จ่ายเลย เนี่ยเอาบินไม่เบิกเลย
เก็บบินไว้เก็บบินไว้
เก็บบินไม่อยู่ผมก็บินสองรอบนะ
เดี๋ยวครับ
ทอดละพันเนี่ย
เดี๋ยวพักรถสักครู่แล้วไปต่อแล้ว
ถ้า เจ้าภาพมาจ่ายก็สองทุ่มเนี่ยแหละ
นะครับตอนนี้เราแวะพาโชเฟอร์จอดเยี่ยวนะครับ ที่ถนนหมายเลข2นะครับ อะไร ไม่เอาไม่เอามะเขือเทศจากพวกที่ขี้ละ อันนี้อยู่ กลางป่าครับ สวยมากครับถนนหมายเลข2ครับเห็นไหม ไป บางรถหมดติ๊ก ได้อยู่ได้อยู่
ไปอันหน่อยอันหน่อย
มาดิ
อันยังไม่มีลูก
มาปาเข้ามาเลย
ไป มา3 คนเลย4 คนเดี๋ยวเบรกแตก
1 2
มา
1 2โอเค
เอาดิขาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไปเลย
แท็กทีแท็กเลย
โอเค แตกได้หรือเปล่า
แท็กได้แท็กได้
ก็แวะข้างทางนะครับเดินทางถ่ายรูปกันอย่างสนุกนะครับไปแบบสนุกไปแบบชิวๆกันนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับกว่าจะถึงเมืองเลยโอ้ใช้เวลานานอยู่ครับ แต่ก็สนุกครับติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ระหว่างเดินทางก็ชมทิวทัศน์ข้างทางไปด้วยกันนะครับสวยมากเลยครับ ไปแล้วครับคนนำทีมครับตอนนี้ ไม่หลงก็เลยครับ <laughs> นี่แหละครับเข้าป่าเข้าดอนมาแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองเลยนะครับ บ้านเพื่อนเรานะครับ ถึงมาเรามางานแต่งเพื่อนนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะยุ่งๆกันอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้อัด ก็เลยพักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะครับ สนุกมากครับ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นงานแต่งเพื่อนนะครับ
ไปเลย ไปนี่ กูยาวกล้องไปกูนี่
ไอ้